โอเคครับ ตอนนี้เราก็ดราฟตัวละครเสร็จแล้วนะทุกคนเห็นทันป่าวะเมื่อกี้ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวิธีการเล่นต้นไม้เป็นยังไงเนาะ นะฮะ เรามาในตัวเกมเนาะ ผมก็จะขอออกเป็นรองเท้าเหมือนเดิมเนาะ สเต็ปเหมือนเดิมนะฮะ ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะ ผมลืมปรับนะครับผมนะ ภาพมันเลยเป็นงี้เนาะ โอเคครับ มา โลกิมันจะเป็นงานด้วยนะฮะเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาจะเป็นงานด้วยนะ แต่ว่าตรงเนี้ยผมต้อง อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวสู่เอาเลยเหรอ ใจเย็น ใจเย็น เอาตายแล้วเนี่ย นั่นไง ชิบหายแล้ว นั่นไง ไปวัดกับเอลสูต้นเกมมันไม่ได้ครับ คือ เอลสูมันตัวต้นเกมมันโหดเนาะ ไวโอเขาน่าจะประมาทเกินนะฮะ ผมว่าช็อตนะเขาว่าประมาทเกินนะไวโอนะ อาจจะแบบว่าคาดไม่ถึงเนาะ damage นี่เดี๋ยวผมไปช่วยแก๊งกลางก่อนนะ เอาได้ไหมเพื่อน อยากเอาอะ ไอ้ด้านี่ โป๊ะหนึ่งที โป๊ะ โป๊ะ ไปแล้วจ้า เอ้าไวโอตายอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย ผมลงมากลางแป๊บเดียวเองนะ ทำไมไวโอไม่ save หน่อยอะ แต่จะ save หน่อย ไปกลางเพื่อ เอ้า ตัวเองตายเองอ่ะ ให้เขาดึงเองอ่ะ นี่ผมผิดใช่ไหมเนี่ย ถ้าผมเป็นไวโอผมก็จะไม่เดินแหลมเนี่ย เอ้า จะแหลมทำไมอ่ะ ผมว่าเขาแหลมเองเด้อ อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาโทษผมเองดูนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมก็เคลียร์เลนกลางไปเนาะ เนี่ย ตอนนั้นเรามีเขาแหลมนะ อ๋อ ไม่ได้ฮะ เราโดนขัดซีซีเนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค คีรับเปิดบัฟฮะ ตรงนี้ ผมก็จะโป๊ะเก็บแตกไปนะครับ แต่โป๊ะหนึ่งทีฮะ นี่ครับ ถ้าเขาไม่ฟิกนี่มีโอกาสตายได้นะ เพนเพราะว่าอันติเพนยังไม่มีนี่หว่า แต่เขาฟิกไปนะ ถือว่าคุ้มนะ อุ้ย โอ้โห อันนี้แบบว่าเกือบโดนนะทุกคนนะ ตอนนี้รอไวโอมาเติมนะ เก็บแตกไปฮะ 4เนาะ อีกหนึ่งฮะ เดี๋ยวดูเรื่องกันเนาะตรงนี้ โป๊ะ ผมมีหนึ่งแล้ว คือต้นเกมผมบอกเลยว่าโคตรยับอะ แบบยับมากอะ ต้นเกมอะ ไม่ไหวจริงต้นเกมนะฮะ โอเคเนาะ ตรงนี้เรารอเคลียร์ฮะ แต่ว่าไม่น่าจะได้คิวแล้วตอนนี้ก็เคลียร์คิวมันปกติอะ เนี่ยเนาะ นะทุกคน อันนี้ลูเมียเขาขัดให้เราเข้าแก๊งช้าขึ้นเนาะ เนี่ย แล้วตรงนี้ยังไงผมจะโดน โอ้โห ตรงนี้ผมโดน โอ้โห พลาดเนาะตรงนี้ แกเขาแม่นเนี่ยเนาะ ตรงนี้ถือว่าเละไปหมดเลยเนาะ นี่นะฮะ แล้วโลกิก็จะโดนต่อด้วยไหม อ่ะ มาฮะ ตรงนี้โอเพนโดดสวยฮะตรงนี้ แต่ว่า โอ้ หยาเขาขัด ทันติแก๊กให้เนาะ เยี่ยมเลยตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ผมจะตบ โป๊ะ ตบ2 โอ้โห ยังสวยเลยตรงนี้นะ จังหวะแบบว่า ไอลูเมียมาสกิลขัดไปแล้วอะเมื่อกี้นะฮะ ถ้าผมฟิกไปแล้วโดนขัดเนี่ย อาจจะคอมโบไม่ต่อเนื่องกันเนาะ แต่ตรงเนี้ยเอลสูอะน่าจะตายนะ ยังไงก็ต้องตายแล้วอย่างนี้นะครับ ผมรอแข็งหมดเลยเนาะ โป๊ะ แล้วก็ทุบให้เนาะ นี่เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้ป้อมนะ ยังไม่ได้ป้อม อันนี้ตีขู่เนาะ มา มา มาตรงนี้ยังไง แก๊ก ไอ้แก๊กน้อย บอกแล้วว่าตัวไหนที่มีไม่พิวๆอ่ะทุกคน ต้นไม้บอกว่าโคตรชอบอ่ะ นะ มันแบบว่าเก็บสแต็กสบายเลยทุกคน เก็บทีละ2ละ2เงี้ยบวกกันให้มันเป็น5เงี้ย โอ้โห บอกเลยว่ามีมันเนาะ ใครเล่นต้นไม้นะฮะ ทุกคนก็อยากเก็บสแต็กให้ได้มีไถเนาะ เพราะไถต้นไม้คือแบบว่าสำคัญมากนะบางจังหวะ ไถเข้าไปตบ ไถฟิกตบอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ ตรงนี้เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ศึกแย่งนกกันเนาะ แต่เป็นไวโอฮะที่ได้ไปเนาะ มาตรงนี้ อันนี้ถ่ายมั่วเนาะ ความจริงไม่ควรจะถ่ายมั่วอย่างนี้นะ เราควรจะเก็บไว้แบบหาจังหวะสวยๆนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะขึ้นเนาะ โอ้ยผมโดนนะตรงนี้ ดีนะที่เป็นผมที่โดนนะ อันนี้เร็วๆนะต้องรีบออกก่อนนะ ดีนะที่เป็นผมที่โดนอ่ะ เพราะว่านี่ผมน่าจะได้คิวนะ โอ้ขออีกทีนึงเพื่อน ขออีกทีนึง ล้าง โอ้โห ผมก็จะตายอะ ตายแน่นอนฮะ แล้วโลกิเข้ามา ฟิกมายังกับมีล็อกโลกิ โอ้โห ถ้าโลกิเขามีล็อกผมว่าได้ แต่มันโลกิล็อกไปแล้วไง ฟิกเข้ามาอย่างนี้ก็ไม่สวยนะ เพื่อนไม่น่าด่าไหมนะทุกคนนะ ผมแบบว่าไปค้ำให้ไงเมื่อกี้ โอเค ตรงนี้ตรงกลางเนาะ ข้างบนแตกฮะ เดี๋ยวผมฟิกตบก่อน โป๊ะ โอ้โห ยังสวยฮะทุกคนนะจังหวะนี้เนาะ โอเค อันนี้ผมกะจะแทงให้เนาะ ผมก็ตบขัดให้เลยฮะ โลกิเขาขัดให้แล้วผมก็ขัดต่อเลยเนาะ เสียดายเนาะ เสียดายเพนตายเนาะ ข้างบนคีบเข้านะฮะ หยานกันล่าง แล้วถือว่าตอนนี้เราเกมเนี่ยลูกเกมคือเราเสียเปรียบเหมือนกันทุกคนนะเท้าเขาคือยังไม่แตกสักเท้าเลยนะ เรานี่แบบว่าไป2เท้าแล้วนะฮะ ป้อมบนป้อมล่างเนาะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะชีวิตต้องสู้เราต้องหาจังหวะไอ้นี่เหมือนเนียนอะเหมือนเนียนนะตบบ้องหูให้นี่ นะฮะ นะ ขอย้ายเหยียบแถบนะ มา เดี๋ยวเราจะพยายามหาสอดสวยๆให้เนาะโอ้ย แพนด้าเจอแก๊กก็ซิกซิกแซกแซกหน่อยเนาะซิกซิกแซกแซกอย่าแซกแซกแซกให้แก๊กดึงได้ นี่ครับโอเคโอ้สเต็ปร้องเพลงนี่มันเจ๋งจริง ผมต้องหาผมว่าตบได้โป๊ะอย่างนี้ครับโอเค อันนี้ครับเรารีบกดล้างก่อนนะแพนด้ามันมาเนาะมัน ulti มันแบบว่า stun ได้นิดนึงอะแพนด้าเนาะต้องรีบกดให้เลยเนาะ เดี๋ยวโลกีตายเมื่อกี้นะครับ โอเค ถือว่าคุ้มจะจัดนะครับฝั่งเราไม่ตายเลยนะฮะ ฝั่งก็ตายไป2ไมโอเริ่มแรงแล้วนะฮะ แล้วผมจะโดนซูมไหมจังหวะนี้โอ้ ซิกแซก อ๋อสเต็ปพอได้อยู่เนาะ มาไม่ ไอ้นี่เหมือนเนียนอะโอ้ถ้าผมมีฟิกเข้าไปแล้วเมื่อกี้อันนี้ผมมีฟิกอะเนาะผมน่าจะหาจังหวะตบได้นะ อันนี้ผมเอาแพนด้าดีกว่าวะผมกลัวมันจะฟิกหนีรอดวะ นะเอาก่อนเลยครับโอ้โหไม่ทันนะ ตายแล้ว เอ้ยนี่ผมได้เนี่ย ตบ2เฮ้ยเหมือนจะโอ้โหยืนเรียงกัน3ตัวอย่างนี้ ทิกแท็กทูเลยนะฮะโอ้โห ไปคุ้มจัดนะครับป้อมกลางป้อมล่าง โอ้โห แล้ว dark อีก dark เข้าอีกนะครับ เนี่ยต้นเกมคือแบบว่าเละจัดๆนะครับ ตัวตีป้อมไม่มีเนาะแต่ก็ป้อมก็แตกอยู่ดีครับ เพราะว่า dark มันตีแรงไง โอเค เราไม่อยากยื้อไป15 นาทีแล้วทุกคนเนาะ ทุกคนก็เห็นคลิปแล้วแหละว่ากี่นาทีอ่ะก็คือ เก็บแตกนะครับเก็บตรงเก็บแตกนะครับเลี้ยงคีบไว้เนาะ ตรงนี้เพื่อนจะโซนเอามังกรใช่ไหมผมโซนให้ก่อนนะ เพื่อนเหมือนจะเอามังกรกัน เพราะว่าเคลียร์ตรงนี้ยังไง โป๊ะบ้องเข้าหัวไอ้2ตัว ยังไงโอ้โหชลมุนจัดฮะ เฮ้ยไอ้แก๊ปมันดูดล้างก่อนล้างโป๊ะล้างโป๊ะโป๊ะ อุ้ยแล้วที่ตำแหน่งเมกกับแครี่ดีมากทุกคนนะแบบว่าไม่โดนโป๊ะทีอ่ะ ไม่โป๊ะฟรีเลยนะ แล้วเพคือไล่คิวหวดยับเลยเนาะ เมื่อกี้ผมค้ำตรงนั้นให้มันจะไอ้นี่กันเนาะเมกกับแครี่เราโอ้เราเพเขาเข้าสุดนะฮะ เอาไงวะเพื่อน มาแล้วออกเลย วิวออกมานะ โอเค น่าจะจบได้เลยนะครับ จบได้เลยเนาะ เพราะว่าเท้าเขาเหลือเท้าในแล้วไงเนาะ เนี่ย 9 วิไม่ทันนะ ไม่ทันนะ จบได้เลยนะครับ โลกิแทงมาฮะ อยากได้ดาวจัดแล้วฮะ ไป อันตีไปเลย อุ้ย แจ็คดึง โอเคนะครับ ต้นไม้ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็พยายามหาฟิกตบช็อตสวยๆ พลิกเกมได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยเป็นตัวแทงที่โคตรโกงนะ แบบว่ามี damage ในตัวด้วยนะครับผม นะ damage แรงเลยนะ ตบหลายตัว ผมสังเกตดูอะ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปผมนะครับผม สวัสดีบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย ยูฮู